เกร็ดน่ารู้คู่เกษตรไทยวันนี้นะครับพบกับผมนะครับเก้าฝั่งธนนะครับ ในทุกวันนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรเรานะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้จากการใช้ปุ๋ยเคมี ยาปราบศัตรูพืชนะครับหรือยาฆ่าแมลงนะครับ ในทุกวันนี้นะครับปุ๋ยเคมีถือว่ามีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ในการเพาะปลูกนะครับ การที่ใช้ปุ๋ยเคมีมานาน และก็ใช้กันอย่างต่อเนื่องทำให้ส่งผลกระทบต่อ ดิน ทำให้ดินแข็งดินเสียดินเป็นกรดเป็นด่าง ทำให้สมดุลในดินเสื่อม ทำให้พืช ระบบราก หาอาหารได้ไม่เต็มที่เพราะเนื่องจากดินเรา แข็งดินเราเสียดินเป็นด่านนะครับ การใช้ปุ๋ยไนโตรเจนตัวหน้าสูงมากเกินไปทำให้ดินเป็นกรด และการที่ใช้ ปุ๋ย เอ็น พี เค เยอะเกินความจำเป็นของพืช ทำให้ต้องเสียธาตุอาหารรองเช่น ธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสี แมงกานีส แมกนีเซียม แคลเซียมนะครับผม ทำให้ ธาตุ เหล่านี้ที่พืชต้องการครับ เสื่อมสลายไป เราก็มา แก้ปัญหากันนะครับจะทำไงดีทำให้ดินเรากลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เนื่องจากว่าทุกวันนี้นะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในการที่ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าแมลงใช้ยาปราบศัตรูพืช นะครับ การที่ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้เราคือตัวสายปิ๊งนะครับ ในตัวสายปิ๊งนะครับผมจะช่วยละลายฟอสเฟตนะครับ ที่ทำให้ดินแข็งเป็นดานเป็นกรดเป็นด่างนะครับผม ส่วน ตัวจุลินทรีย์นะครับที่มีอยู่ในสายปิ๊งนะครับจะช่วยปรับโครงสร้างของดินนะครับทำให้ดินสมบูรณ์นะครับผม ทำไมถึงต้องแนะนำให้ใช้สายปิ๊งครับเพราะสายปิ๊งเนี่ยครับเป็นตัวที่ช่วยระบบนิเวศในดินนะครับ ป้องกันปัญหาดินแข็งดินเสียนะครับทำไมเกษตรกรเราถึงบอกว่า ระบบรากไม่เดินเพราะอะไรครับเพราะว่าเนื่องจากดินแน่น นะครับผมดินแข็งดินเสียดินเป็นดานนะครับอัตราการใช้นะครับผมถ้าเราใช้สายปิ๊งครับอัตราการใช้เนี่ยห้าสิบซีซีนะครับผมผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่น ให้ทั่วแปลงนะครับผม แปลงที่เพาะปลูกนะครับผมถ้าในนาข้าวนะครับผมถ้าก่อนที่เราจะทำเทือกนะครับผมก็ให้ใช้อัตราส่วนนี่คือหนึ่งร้อยซีซีนะครับผมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นให้ทั่วนะครับแล้ว หลังจากนั้นนะครับหมักทิ้งไว้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับแล้วค่อยไขน้ำเข้ามานะครับผมเพื่อจะทำให้ต้นตอซางนะครับผมย่อยสลายนะครับกลายเป็นปุ๋ยนะครับผมข้อดีของสายปิ๊งนะครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรท่านใดนะครับ โปรดจำไว้เลยครับถ้าราก ไม่เดินดินแน่นดินเสียดินเป็นกรดเป็นด่างให้นึกถึงสายปิ๊งของบริษัทแม็กซาโก้เราไว้นะครับผม ส่วนผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับก็ต้องเป็น บี ทู ยู นะครับอ่า บี ทู ยู เนี่ยมีคุณสมบัตินะครับใช้แทนปุ๋ยยูเรียได้นะครับ สูตร ยี่สิบสี่ สามสาม ทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยยูเรียมากเกินไปนะครับผมทำให้ต้นนะครับผมเขียวจริงนะครับแต่ทำให้ ปัญหาที่เกิดนะครับคือใบเหลืองนะครับผมใบเหลืองต้นโทรมง่ายเพราะว่าไนโตรเจนถ้าใส่มากเกินไปเนี่ยทำให้ดินเป็นกรดนะครับผม ทำให้พืชนะครับผมดูดกินอาหารได้ไม่เต็มที่ดูดกินอาหารได้ไม่เต็มที่หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าการที่ใช้ปุ๋ยเคมีมากไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเร่งการเจริญเติบโตพอเร่งการเจริญเติบโตมากไปเหมือนพืชนะครับ คือสภาพของเขาเน่ะเขายังรับไม่ได้เพราะเราเร่งมากเกินไป ทำให้พืชมีใบเหลืองนะครับผมถ้าเกิดเราใช้ บี ทู ยู เนี่ยครับ บี ทู ยู ของเราเนี่ยคือสูตร ยี่สิบสี่ สามสาม เนี่ย จะช่วยให้ลำต้นแข็งนะครับผม ใบตั้งนะครับผม ต้นแก่งไม่ล้มง่ายนะครับเพราะในตัว บี ทู ยู ของเรานะครับคุณสมบัติเลยนะครับเหมือนกับยูเรียเลยครับผมแต่ว่าสูตรของเราต่ำกว่านะครับผมแล้วการละลายน้ำละลายได้ดีกว่านะครับผม การใช้เนี่ยครับ บี ทู ยู ของเรานะครับใช้อัตราการใช้เนี่ยสามสิบซีซีนะครับผมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นให้ทั่วแปลงนะครับหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้ประมาณสิบสองไร่นะครับผมก็ถือว่า ราคาก็ไม่แพงนะครับผมเพราะว่า บี ทู ยู นะครับ หนึ่งเลยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ลดต้นทุนยังไงขวดหนึ่งแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมฉีดได้ตั้งสิบสองไร่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าการใช้ปุ๋ย เคมีนะครับหนึ่งกระสอบนะครับใส่ได้อย่างมากก็ สองถึงสาม ไร่นะครับแต่ใช้ บี ทู ยู หนึ่งขวดเนี่ย ใช้ได้ถึงสิบสองไร่นะครับผมก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรครับลองหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซาโก้เรานะครับก่อนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่จะทำการเพาะปลูกนะครับก็ขอให้ช่วยเช็คสภาพดินของท่านนะครับว่าดินของท่านนะคือเป็นกรดเป็นด่าง ดินแข็งดินแน่นดินตึงไหมครับถ้าเกิดดินแข็งดินแน่นดินตึงครั้งใดนะครับให้นึกถึงผลิตภัณฑ์ของเราคือตัวสายปิ๊งนะครับผม แล้วก็ถ้าท่านใดเนี่ยถ้าติดการใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับผม อ่าก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่เขียวไม่งามนะครับผมใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครับคือตัว บี ทู ยู นะครับผมเพราะ บี ทู ยู เนี่ย เป็นตัวยูเรียเขาเรียกยูเรียน้ำครับ แล้วใช้น้อยนะครับผมแต่ได้ผลคุ้มค่านะครับผมกับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ และ จี เอ็ม พี ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรมั่นใจในคุณภาพของบริษัทแม็กซาโก้เรานะครับ